แจกเป็นส่วนลดสินค้าแล้วคนที่ชวนมาช็อปก็มีรายได้กับ ระบบที่เรียกว่าหรือ concept ที่เรียกว่าสินค้า co-brand ซึ่งผมได้ดูแลส่วนนี้ผมภูมิใจมากผมฝันอยู่อย่างนึงว่าทำยังไงก็ได้ให้บริษัท ใดบริษัทหนึ่งที่ผมเข้าไปทำงานเนี่ย มีการขายของไปทั่วโลก นะครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดจะมีที่พักดีๆอยู่สามแห่งมีอาหารดีๆอยู่สามแห่งผมมีความฝันผมว่าผมอยากจะทำเว็บไซต์ที่มีสมาชิกพวกเราเนี่ยแชร์ให้คนเข้ามาซื้อของในเมืองไทยมาเที่ยวในเมืองไทยมาพักผ่อนในเมืองวันนี้ผมมีเวทีได้แสดงแล้ว เดี๋ยวผมจะแสดงให้เต็มที่ในเรื่องของสินค้า co-brand จากโรงงานถึงผู้บริโภคแล้วใช้ iPoint มาแลก นี่คือระบบหนึ่งระบบหนึ่งบริษัทเลยนะครับ แล้วก็แผน เอฟ วี เป็นไงครับซื้อเร็วรับก่อนซื้อปุ๊บได้เจ็ดร้อยเลยงงให้ให้งงงงแบบรวยๆดีกว่าจนแบบมีสติ เสร็จแล้วซื้อปุ๊บคนแนะนำชวนช็อปก็ได้ห้าร้อยนะครับและมี rank ซึ่งตอนนี้นิยมมากผมกับประธานเคเราไปดีไซน์แผนกันเราไปดูแผนทั่ว ราชอาณาจักรนะครับประมาณหกเดือนสามสิบกว่าบริษัทเพื่อมากรองให้ได้เกิดแผนแบบนี้เกิดขึ้นจากผู้ที่มีประสบการณ์จริงๆและเอามาใช้ที่นี่โอ้โหพวกท่านนี่คือเหตุผลที่ท่านจะต้องรวยกับเราข้อที่สองข้อที่หนึ่งคืออะไรครับสินค้าขายตัวเองสองแผนที่ง่ายที่สุด และแผนที่ดีที่สุดณวันนี้นะครับนี่คือสาเหตุที่ท่านต้องร่ำรวยกับพวกเรา สาเหตุที่สามครับ ระบบส่งต่อความสำเร็จ ท่าน ถ้าวันนี้คุณหมอพูดตรงตะกี้เนี่ยและถูกตัดคลิปกึ๊ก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 เล็กๆสั้นๆสิบนาทีสิบเออไม่ใช่สามนาทีสองนาทีเป็นหัวข้อหรือทั้งม้วนเนี่ยอยู่ในเว็บไซต์ที่ท่านเป็นเจ้าของเว็บ ระบบส่งต่อความสำเร็จของเราสุดยอดที่สุดตรงที่เรียกว่าส่งทั้งบริษัทสินค้าแผนคนใช้ดีและคนที่บรรยายแผนส่งไปทั้งกระบี่ไปให้เขาดูในมือถือได้เลย เขาสั่งซื้อในสินค้าในนั้นได้เลยและท่านเป็นคนแนะนำเลยนี่คือข้อที่สามที่ท่านจะต้องสำเร็จกับเราตบมือให้กับระบบที่จะเกิดขึ้นแบบนี้ครับ ระบบที่สี่ที่ต้องสำเร็จกับเราอีกอันนึงคืออะไรรู้ไหมครับ เอาเงินของท่านเนี่ยไปทำเงินมาให้ท่านอีกเอาไหม เอาใช่ไหมโอ้ดีมากเลยเพราะอะไรครับระบบเมนเทนระบบของเรานี่คือระบบอัจฉริยะอีกอย่างนึงนะครับที่พวกคุณยังไม่ได้เจาะลึกลงไปการที่ท่านมีรายได้หนึ่งแสนบาทและทั้งระบบนะครับ เมนเทนระบบรายได้ของคุณนะหักไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินของคุณเพื่อซื้อสินค้าวันนี้ผมมาคนเดียวผมซื้อสินค้า สองพันเก้าร้อย แต่ใต้องค์กรของพวกคุณเนี่ยมีสักคนละหมื่นคนและทุกคนซื้อคนละ สองพันเก้าร้อย คุณรวยไหมครับ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องสำเร็จกับเราเหตุผลข้อที่สี่คือระบบมันทำงานให้หมดเลยทุกคนจะต้องเมนเทนยอดกันหมดเลยและทุกคนตอนนี้วันนี้วันที่เก้าเดือนหนึ่งนี่คือวันที่เราเปิด Smart ไอริสวันแรก วันนี้วันแรกนะครับและทุกท่านก็คืออยู่ในวันแรกของความสำเร็จของบริษัทที่ยิ่งใหญ่และท่านจะไม่ยิ่งใหญ่ไปกับเราด้วยเหรอครับ ถูกไหม สินค้าขายตัวมันเองนะครับระบบขายตัวมันเองได้นะครับแผนทำง่ายมีระบบส่งต่อและก็มีระบบเมนเทนยอดแห่งความสำเร็จ เคยทำขายตรงครับเดือนละแสนพอเดือนถัดไปเหลือหกหมื่นเหลือสามหมื่นเคยทำไหมครับ ชอบไหมครับแบบนั้น ฮะ เออไม่ชอบผมชอบแบบอยากได้เดือนละแสนเดือนละแสนสองแสนสี่แสนห้าแสนแปดสองแสนห้าแสนอย่างนี้ชอบไหมครับ
ชอบ
ระบบนี้มีให้ท่านแน่นอนครับตบมือให้กับระบบเมนเทนของเราด้วย เหตุผลที่สำเร็จข้อสุดท้ายเลยนะครับ ตัวท่านเนี่ยคิดยังไง เมื่อเรามีพร้อมอย่างนี้แล้วอะแล้วคุณอยู่ในช่วงเวลาของวันแรกของเปิดระบบเลยอะ แล้วทำไมท่านจะไม่สำเร็จยกเว้นแต่ ก็เหมือนกันถ้าแกล้งๆทำเดี๋ยวเงินมันก็แกล้งๆมา ถ้าทำจริงๆเงินมาจริงๆเอายังไงจะทำจริงๆหรือทำเออหรือก็แล้วแต่ท่าน แต่ อย่าใช้คำพูดนี้ในปีหน้านะครับรู้อย่างนี้ฉันตั้งใจทำไปแล้วเพราะคนข้างๆที่นั่งกินโต๊ะจีนกับท่านเนี่ยเฮ้ยเขาได้เป็นแสนเป็นล้านเนี่ยก็นั่งกินพร้อมกันอยู่ในวันเวลาเดียวกันแต่ความสำเร็จไม่เท่ากันเพราะท่านแกล้งๆทำไง แกล้งๆอ๋อๆอือแต่ถ้าท่านลงมือทำจริงๆนะครับพวกเราสำเร็จแน่นอนเหลือแต่พวกท่านที่จะเดินเข้ามาและผมจะเล่าในอนาคตต่อไปให้ท่านฟังต่อนี่นี่แค่ปัจจุบันนะ วันที่สิบห้านี้เลยอาชีเอ่อ